เกษตรเช้านี้เป็นไอเดียที่ดีมากเลยสำหรับคนที่ทำสวนยางอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมถ้าจะพึ่งรายได้จากราคายางอย่างเดียวเนี่ยมันขึ้นลงนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องหาอะไรที่รายได้มันค่อนข้างสม่ำเสมอนะครับไปดูไอเดียนี้ครับท่านผู้ชมไม่ต้องใช้เงินลงทุนอะไรเยอะก็ใช้สวนยางที่มีอยู่นั่นแหละแบ่งพื้นที่แค่นั้นเองของที่นี่เนี่ยเขาเลือกเลี้ยงไก่ไข่
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
อ่าเอาให้ดูเลยสวนยางจริงๆนะอ่ะดูสิ
ก็คือจัดสรรพื้นที่เพิ่มการเลี้ยงไข่ไก่
เออ ถูก
ไข่
อ่าไก่ไข่เออนะฮะเอาตะข่ายไปกั้นอะไรแค่นั้นเองนะฮะโดยคุณพิเชษฐ์กลิ่นสุขเกษตรกรชาวสวนยางบ้านพุทธทองนะอยู่ที่อำเภอวิภาวดีสุราษฎร์ธานีเนี่ย
ไข่ไข่ ค่ะ
บอกว่าเจอปัญหาโควิดเนาะ
อืม
แทบจะไม่เหลือเงินเลยล่ะตัดสินใจกลับบ้านนะ ที่บ้านเนี่ยมีสวนยางของพ่อแม่อยู่นะฮะทีนี้ก็จะทำอะไรดี
ค่ะ
ไม่อยากจะทำสวนยางก็คิดว่าเอาเอาแบบหลายๆอย่างแล้วกันผสมผสานกันไปปลูกผักปลูกไม้ไผ่เสริมนะครับและทดลองเลี้ยงไก่ไข่เอาแบบประหยัดต้นทุนนี่แหละไม่ต้องไปทำโรงเรือนอะไร เพราะมันต้องไปลงทุนอีกไงครับอันนี้แค่เอาตะข่ายมากั้นแค่นั้นเองเลี้ยงแบบอิสระได้ให้กินอะไรอ่ะ
อืม ค่ะ
เอาพืชผักเป็นอาหารฮะเพราะว่าเขาก็ไปปลูกกล้วยมะละกอผักชนิดต่างๆเริ่มต้นเนี่ยเลี้ยงห้าสิบตัวก่อน
ค่ะ
ใช้พื้นที่สวนยางประมาณสามแถวนับเป็นแถวเลยท่านผู้ชม นะต่อมาก็เอากิจกรรมที่ทำอยู่เนี่ยแหละโพสต์ลงโซเชียลปรากฏว่าโอ้โหลูกค้าตอบรับเยอะมาก
โอ้โฮ
ไม่พอเลยฮะท่านผู้ชมห้าสิบตัวจากห้าสิบกลายเป็นสองร้อยตัวขนาดทุกวันในสองร้อยตัวแกบอกยังไม่พอขายเลย
ค่ะ อุ๊ยดู ส ดูไข่แกสิอุ๊ยไข่แดงเต่งๆ
โอ้โหสดไหมอ่ะ โอ้ยไข่แดงนี่โอ้โห
ไข่แดงเต่ง ๆ เลยค่ะ นึกว่าไข่เป็ด
เออแดงอย่างกับไข่เป็ดจริงๆฮะทุกวันนี้เลี้ยงห้าร้อยกว่าตัวนะนะฮะเลี้ยงแบบธรรมชาติภายใต้ร่มเงาของสวนยางและกอไผ่อาหารเสริมคือหยวกกล้วยพืชผักตามธรรมชาติดูสิฮะพอไก่ไข่เขาเลี้ยงแบบอารมณ์ดี
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วกินอาหารที่ไม่ใช่อาหารแบบ ที่เป็นอาหารเคมีอ่ะ
ค่ะ
ถูกไหมอันนี้อาหารธรรมชาติอ่ะท่านผู้ชมผลออกมาคือดีมากเลย
ใช่ เนี่ย ม แค่เห็นแบบไข่แดงเมื่อกี้
โอ้นี่อะไรอ่ะ
โอ้โฮเต่ง
เอาอะไรไม่ให้เขากินอ่ะ
ๆเลยค่ะ
โอ้นี่
นี่น่าจะเป็น
ยกไม้กินอย่างนี้เลยเหรอเนี่ย
ค่ะ
เออ
เศษผัก เศษอะไรอย่างเงี้ยโอ้ต้นไม้ได้ให้เขากิน
เออ
โอ้ แต่ธรรมชาติจริง ๆนะ
ธรรมชาติเนาะมะละกอที่เหลือจากการขายขายไม่หมดเนาะเศษผักหญ้าเนเปียผสมรำข้าวปลาป่นข้าวโพดเปลือกหอยกากถั่วเหลือง
ค่ะ ค่ะ โอ้โฮ
อ๋อแต่จะมีอาหารไก่ให้ด้วยเออนี่ผสมกันเข้าไปนะครับก็ดีมากเลยอ๋อเมื่อกี้สมุนไพรน่าจะเป็นสมุนไพรเนี่ยแหละเอาไปให้ไก่กิน
ค่ะ อื ม
สร้างภูมิต้านทานภูมิคุ้มกันโรคภูมิคุ้มกันให้กับไก่ด้วยนะครับท่านผู้ชมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็สร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าเลยว่าที่นี่ปลอดสารเคมี
ค่ะ
แล้วก็ตรวจหาเชื้อเพื่อการันตีว่าไข่ที่ฟาร์มมีเนี่ยนะฮะคุณภาพสูงนะครับลูกค้าก็โอ้โหชื่นชอบมากเลย
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ทุกวันเนี่ยสามารถผลิตไข่อารมณ์ดีได้วันหนึ่งเกือบห้าร้อยฟองนะ
โอ้โฮ เยอะนะต่อวันนะคะ
ใช่นะฮะโอ้โหวันหนึ่งรายได้นี่เป็นพันนะ ทำเป็นเล่นไปอ่ะ
เขาขายฟองเท่าไรคะพี่เป้
เออนะฮะโอ้โหฟองละหกบาทยี่สิบสตางค์
โอ้ ก็ไม่ใช่ว่าจะราคา
โอ้ยผมนึกว่าฟองละ สามสี่ บาท
อุ๊ย แพงนะ
ฟองละหกบาทเพราะมันเป็นไก่แบบเลี้ยงแบบเนี่ยธรรมชาติไง
ค่ะ
และอารมณ์ดีอ่ะขายได้ราคาหกบาทยี่สิบอ่ะ
ขนาดราคานี้ลูกค้ายังติดขนาดเนี้ย
วันหนึ่งนี่สองสามพันสามพันท่านผู้ชมทำเป็นเล่นไปนะฮะแต่โอเคแกก็ยอมรับนะว่าราคามันสูงหน่อย
โอ้โฮ ค่ะ
แต่แกก็จับกลุ่มคนรักสุขภาพ ที่ต้องกินไข่ไก่ทุกวัน
อืม ค่ะ
แต่ไม่อยากจะไปกินไข่ที่แบบว่าเออทั่วที่เขาเลี้ยงแบบอาหารเม็ดอย่างเดียวอ่ะ
อ๋อเราไม่รู้ว่าเขาแบบให้กินอะไรบ้าง อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เออนะฮะแต่คนรักสุขภาพเขาซื้อฮะ
ค่ะ
และนี่บริการดีไง ส่งถึงบ้านลูกค้าโรงเรียนโรงแรมนะ ถ้าเป็นเดือนนะแกบอกรายได้เฉพาะเลี้ยงไก่นะ
ค่ะ
สามสี่หมื่น
โอ้โฮ ต่อเดือน <chuckles> เยอะกว่าเงินเดือนหนูอีก
โอ้โห
ไปเลี้ยงไก่ดีกว่า
โอ้ยเลี้ยงไก่แล้วก็ขายไข่อย่างเดียวอ่ะสามสี่หมื่นท่านผู้ชมดูสิ
ค่ะ
อ่ะแล้วตอนนี้มีมาตรฐานด้วยนะ
โอ้โฮ ได้รับมาตรฐานด้วยนะคะ เอ่อ จี เอฟ เอ็ม นะคะ ก็คือเป็นมาตรฐานฟาร์มที่มีการป้องกันโรค และก็การเลี้ยงสัตว์ที่เหมาะสมด้วยค่ะชนิดไก่ไข่นะคะ
โอ้โห
จากสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดสุราษฎร์ธานี มีการส่งเข้าประกวดด้วยนะคะ จนได้รับรางวัลเกษตรกรอาชีพเลี้ยงสัตว์ดีเด่นระดับจังหวัด
ครับ
และก็ระดับเขต และก็จะส่งเข้าแข่งขันค่ะในระดับประเทศต่อไปด้วย โอ้โฮ คิดดูสิ
โอ้นี่ไง เอามาทำ
รางวัลการันตีขนาดนี้ถึงว่าลูกค้าต่อคิวซื้อกันแบบ
อื้อหือ
โอ้โฮ ไม่หวั่นไม่ไหวเลยนะคะแบบราคาเท่าไหร่ฉันก็สู้
ใช่ เออ